สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ เซลล์นกคนสวยนะครับสาวสวยสาวแกร่งหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวจริงๆค่ะเพราะ
หนึ่งเดียวนะ
ว่ามีคนเดียว
มีคนเดียว
<laughs> มีคนเดียวค่ะ
สตรีเหล็กเรียกได้ไหมสตรีเหล็ก
เรียกได้ค่ะเรียกได้
เรียกได้เนาะเพราะว่าขายแมคโครมีแต่เหล็กทั้งคันเลย
ใช่ค่ะพี่เจเล็กทั้ง
วันนี้เรามาส่งมอบรถขุดให้ลูกค้า
ของคุณพี่วินัยค่ะ
ได้ข่าวว่าคันที่2แล้ว
คันที่สองแล้วค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่เอาอีก
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องดูที่ว่ารถดีจริงหรือว่าเซลล์สวย <laughs> ล่าสุดขายตัวเอง
อะไร เดี๋ ยวไปหาพี่วินัยพี่วินัยอยู่ไหนเนาะ
ที่ไหนนะ
อ๋อครับผม
โอ้เป็นแบบมาแบบเป็น
ยกขบวนมาเลยครับ
ขบวนมาเลยค่ะ โอ้โหมาเป็นขบวนเลย
เอาต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทบัณฑิต มีของฝากมาด้วย อันนี้คืออะไรคุณนก
<laughs> อันนี้คือชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
อ๋อใส่ยาเสน่ห์ได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องแล้วมั้งคะ
เอาล่ะ ไปเดี๋ยวพาไปดูรถใหม่ลงอันนี้ช่างของเราพี่ช่างสวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ช่างคู่บุญคู่บารมีเลยค่ะ <laughs>
นี่ ล่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันคุณนก ครับผม อ่ะคลิปที่2นะครับ สำหรับอาซานี่มาส่งลูกค้า แหมก็จะเข้านั่งงานได้ฮะเรียกว่าทุลักทุเลครับค่อนข้างที่แคบครับแต่ละโค้งนี่หักศอกกันทั้งนั้น ต้นมะม่วงฮะเราสอยเอาหมดแล้ว ยังไม่โต <laughs> ท่าคลาสสิกแล้วฮะ เรียบร้อยละ เดี๋ยวไปลุยนะฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่วินัย
สวัสดีครับพี่ทีนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม
เจอกันอีกแล้ว
ครับผม
ไม่ธรรมดาแล้วพี่ คันที่3คันที่4คันที่ 5แล้ว
คันที่สี่ครับพี่คันที่สี่แต่เป็นสาวกของSANYเป็นคันที่สองครับ
<laughs> อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะคลอดเป็นคันที่สามหรือเปล่าต้องรอตาม
เขาบอกว่าหลงเสน่ห์เซลล์
เอาก็ ทั้งเรื่องคุณภาพทั้งเรื่องคุณภาพของตัวรถนะครับแล้วก็การบริการที่ดีของบริษัทSANYนะครับ
<laughs> นึกว่าหลงเสน่ห์เซลล์ไม่ใช่นะ <laughs>
<laughs>
แม่นู่นมานี่คุณนกมานี่เชิญเชิญเชิญแหมกำลังดู เครื่องกับเซลล์กับทางช่างอยู่ครับ
หญิงเหล็กครับหญิงเหล็ก
หญิงเหล็กสวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง เชิญเชิญเชิญครับผม เขาบอกว่า พี่วินัยบอกว่าหลงเสน่ห์เซลล์จริงไหม วันนี้เราพามาดูฮะ
อัน นี้ต้องถามแล้วล่ะค่ะว่าจริงหรือเปล่า
<laughs>
อันนี้ต้องถามแล้วแหละว่าจริงหรือเปล่านะคะ
ลงในเรื่องการบริการนะครับการบริการ
ครับคันที่2 นะฮะคันที่2ครับ
คันที่สองของSANYแล้วนะครับ
ปีที่แล้วก็ต้นปี
ปีที่แล้ว
ไหม
แล้วต้นปีนะ
ล่ะ
กลางปี
อ๋อปีนี้ก็ถือว่าต้นปีเลย
ช่วงนั้นแหละ
ใช่ครับ
โอ้
ก็เหมือนกับว่า ถ้าบอกว่าถ้าจะเอาหลังพฤษภาก็เหมือนซื้อรถมาผ่อนครับ
อ่าฮะ
ช่วงนี้หน้างานเราต้องเอามาใช้งานให้เต็มที่
น้ำขึ้นให้รีบตักนะพี่นะ
ใช่ครับผม
เอ๊ะคันนี้เขาบอกว่าใหม่เลยคุณนก
ใช่ค่ะตัวนี้คันใหม่ล่าสุดเลยค่ะเป็นรุ่นใหม่ด้วยค่ะ
สิ่งที่แตกต่างกับรุ่นเก่าคืออะไรเอ่ย
หน้าจอค่ะเป็น Minor Change ค่ะ
อันดับแรกเลยเอา iPad มาติดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะตอนนี้คือเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
<laughs> อ๋อ
สามารถดูระดับความสูงของปูนของอะไรได้หมดเลยค่ะรถเอียงเท่าไหร่อะไรยังไงดูได้หมดเลย
อ๋อ อ๋อมีฟังก์ชันภาษาไทยมัน luxury ขึ้นเดี๋ยวยังไงเราไปติดตามกับช่างครั้งหนึ่ง โอเคครับพี่ ทานข้าวยังครับ
อยากจะบอกว่ารีบมากนะครับก็ยังครับกำลังห่อห้วข้าวมาเลย
โอเคคีรับไป เดี๋ยวทีมงานเรากองทัพเดินด้วยท้องครับพี่
ครับผม
รุ่นใหม่ของโซนนี้เลยแล้วกันนะคะเป็นรุ่น Minor Change ตัว V2 ค่ะ SANY ก็ยังคงคอนเซปต์ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมดุดันเหมือนเดิมนะคะราคาโปรโมชั่นก็ยังน่าฟังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้ จะใหม่ในเรื่องของหน้าจอแล้วก็ตัว ข้างในทั้งหมดเลย ที่สำคัญก็คือ ช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยถ้าสนใจยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ศูนย์บริการของทางเราที่อีสานก็จะมีที่โคราชขอนแก่นอุดรแล้วก็อุบลกำลังจะขึ้นนะคะส่วนตัวนกเองจะดูแลที่เขตยโสธรอำนาจเจริญแล้วก็มุกดาหารค่ะ คันนี้จะเป็นคันที่2ของพี่วินัยแล้วที่ให้ความไว้วางใจให้นกและSANYดูแลแกนะคะ เบอร์โทรของนกก็คือ 0616936226 ค่ะยินดีให้คำปรึกษาและยินดีบริการทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าคันนี้มันเป็น Minor Change V2 นะฮะ บางคนเขาเรียกรุ่น 11 ยังนะครับ ยังไม่ถึง 11 นะ อยู่ประมาณ 10.5 เราใช้ศัพท์นี้ เขาเรียกคันนี้ว่าเป็น V2 นะครับ ก็คือSANY Minor Change รุ่นปรับโฉมมา จะเน้นความ luxury ในภายในหัวเก๋งนะครับ ดูจากบรรยากาศภายนอกอันดับแรกเลยหัว เบาะนั่งฮะ ดูกระชับขึ้น แล้วก็นั่งสบายขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับพี่ช่าง
หน้าจอครับ ตอนนี้หน้าจอเราปรับเปลี่ยนโฉมใหม่
ครับผม
ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นครับ สะดวกสบายลูกค้าสบายขึ้น
ไปดูข้างในกันครับ คนตัวโตๆหนักสัก130นี่นั่งสบายไหมพี่
สบายมากครับตัวนี้
รองรับนะฮะ
ครับ
เป็นแบบเบาะ ปรับปอน ถุงลม หรือว่าสปริงพี่
เป็นสปริงครับผม
สปริงนะฮะ ปรับปอนได้นะครับ
ครับปรับได้ครับตามน้ำหนัก
มาดูไฮไลท์ตรงนี้เลยอยากให้ดู เขาบอกว่าเป็น iPad เอา iPad มาติดตั้งไว้ดูหนังได้ไหมพี่
มีบลูทูธนะครับตัวนี้ใช่ครับ
มีบลูทูธรองรับคือเชื่อมต่อบลูทูธนะ
ครับผม
ของใหม่ฮะเขาบอกว่าเป็นคันแรกๆเลย ลงแถวนี้นะฮะเขตนี้ คำสั่งนี่คือมาจากหน้าจอหมดเลย
ใช่ครับ
เปิดแอร์มาจากหน้าจอไหมครับ
นะต่างหากครับแยกต่างหาก
อ๋อแยกคำสั่งนะครับ
ต่างหากครับผม
วิทยุ
วิทยุ
รวมอยู่ในหน้าจอแล้ว
ใช่ครับน้ำมันนะครับมีแจ้งเตือนน้ำมันหมด ความร้อน ของระบบคูลิ่ง เลือกโหมดเลือกจากหน้าจอได้เลยครับ ครับผม โหมดมีโหมด S โหมด H โหมด Heavy นะครับ โหมด L โหมด Slope โหมดงานช้าโหมด ใช้ต่อพ่วงอุปกรณ์ แล้วก็โหมด Eco โหมดประหยัด
ส่งมอบกันเรียบร้อยนะครับสำหรับรถขุดรุ่นใหม่ SANY V2 ของพี่วินัยรถขุดนะครับ ในคลิปหน้านะครับเราจะพาไปชมการขุด ของโคกนาโมเดลระหว่าง SANY และก็โกเบ เป็นไงบ้างครับ กับเซลล์สาวแกร่งของเรา หนึ่งเดียวฮะ SANY ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย